สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลขสองร้อยสี่สิบห้าครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับลักษณะพระหนึกแกร่งผิวเนี่ยมีลักษณะผงเกสรอยู่ด้วย พระในเก่าเก็บนะครับคมกริบเลยนะครับ นะครับอันนี้นะครับ เป็นใบหน้าเสี้ยมเกตทะลุแบบผ้าซุ้มซุ้มเรียวเล็กนะครับมีการหักมุมอยู่ในสัดส่วนก็ได้เรโชสอดคล้องกับกรอบกระจกด้านนี้นะครับตกลงมาบริเวณนี้นะครับแข้งสันมองเห็นชัดเจนครับทานเขียงแบบไม่หนามากนะครับบริเวณนี้ตรงนะครับและเชิดขึ้นเฉียงลงนะครับโดยที่องค์พระตรงกลางนะครับอกมีร่องสังคติอยู่นะครับพระเนื้อแกร่งแห้งด้านหลังนะครับ จะมีลักษณะของรูพุนปลายเข็มนะครับ รอยปูไต่อย่างเงี้ยนะครับผิวสังขยาบางส่วนนะครับด้านข้างมีรอยปริจากการตัดนะครับซึ่งต้องบอกว่า มีธรรมชาติความสวยงามของกลุ่มที่เป็นพระผิวขาวหนึกแกร่งนะครับ นะครับจะเห็นได้ว่าขาวก็บริเวณขาวก็ขาวงาช้างนะครับมีรอยปริแยกนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นลักษณะสีน้ำตาลที่เป็นผงเกสรบางๆอยู่เห็นไหมครับตัวนี้เป็นผงเกสรอยู่ที่องค์พระก็จะเห็นรอยหดเหี่ยวของไปนะครับจนกระทั่งจุดที่ลึกก็คือร่องสังคตินะครับ แล้วบริเวณนี้นะครับมีรอยยุบขดของแข้งสันนะครับ แล้วก็ พระนะครับจริงๆมวลสารเห็นอยู่แล้วนะครับมีประกอบอยู่ครบนะครับเช่นพระซุ้มกองแพงเพชรนะครับเนี่ยเชิดขึ้นเฉียงลงนะครับ ชัดเจนส่วนบริเวณนี้ก็ค่อนข้างสอบตรง มีขีด ร่อง ถึงซุ้มนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่พิมพ์นะครับแล้วแต่พิมพ์นะครับ ไม่จำกัดแต่เราให้ดูว่ามีนะครับส่วนด้านบนนะครับเราเห็นชัดว่าพระกลุ่มนี้ก็จะมีร่องรอยยุบขดอย่างนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามอย่างยิ่งครับ